จิตวิทยา 1% ที่ทำให้คุณเหนือคน สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ใน part ที่ 1 ของหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาก็จะพูดถึงเรื่อง first impression คนส่วนใหญ่ตัดสินคนที่พบเจอกันจากภาพลักษณ์ภายนอกที่เห็นก่อน ให้คะแนนความชอบ ความนับถือ และก็ความเชื่อถือกับคนที่เจออย่างน้อย 50% ตั้งแต่แรกเห็น ส่วนจะเป็นอย่างที่คิดไว้หรือเปล่า ก็ค่อยว่ากันทีหลัง ถ้าคิดจะสร้างภาพที่ดีให้ตัวเอง สิ่งแรกที่ต้องไม่พลาดก็คือการแต่งตัวที่ดูดี แต่จะต้องแต่งแบบภูมิฐาน สะอาดสะอ้าน เหมาะสมกับบุคลิกที่น่ามอง และก็เข้ากับกาลเทศะ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งถือว่าคุณยังแต่งตัวไม่ดูดีนะคะ แต่การแต่งตัวมันก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด การแต่งตัวที่ดูดี มันดึงดูดสายตาคนไว้ได้แวบเดียว ต่อไปก็คือบุคลิกภาพคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีก็คือคนที่พูดจาดี วางตัวดี ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง ยืน หรือว่าเดินก็จะสง่างาม ก็คือว่าต้องมองทุกอย่างรวมๆกัน ถ้าคนอื่นมองแล้วรู้สึกสะดุดตา รู้สึกชอบ แล้วก็จะยิ่งสนใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าคุณมีบุคลิกภาพที่ดีใช้ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะสร้างความประทับใจครั้งแรกให้ทุกคนที่คุณเจอ คุณก็จะต้องทำบุคลิกภาพที่ดี และก็โดดเด่น และนี่ก็คือ 5 เคล็ดลับที่ทำให้คุณดูเป็นคนสำคัญ ทำไมเราต้องดูเป็นคนสำคัญ ก็เพราะว่าคนสำคัญจะได้รับความสำคัญ ก็คือจะมีคนมาชอบ มาให้ความสนใจ มาพูดจา และก็แสดงออกอย่างให้เกียรติ และก็จะเอาโอกาสดีๆมาให้เราด้วย การทำตัวให้ดูเป็นคนสำคัญ มันมีเคล็ดลับที่คนมากมายไม่รู้นะคะ ซึ่งก็เป็นเคล็ดลับที่ทำง่าย มี 5 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือยิ้มเก่งนะคะ แต่ไม่ใช่ยิ้มให้ทุกคนอย่างง่ายดาย คนยิ้มเก่งย่อมมีเสน่ห์ แต่รอยยิ้มที่มีเสน่ห์นั้น ไม่ใช่รอยยิ้มที่ยิ้มให้ทุกคนอย่างง่ายๆ มันจะต้องเป็นรอยยิ้มที่พิเศษ และก็ทำให้คนที่ได้รับรู้สึกว่าพิเศษ คนสำเร็จจะไม่ค่อยยิ้มให้ใครแบบกลาดเกลื่อนนะคะ แต่นั่นก็ไม่ใช่การแสดงบุคลิกภาพที่เย่อหยิ่งหรือว่าถือตัว มันคือการแสดงบุคลิกภาพที่บอกว่าฉันคือคนสำคัญ เพื่อให้ดูเป็นคนสำคัญ ก็จงวางตัวสุขุมลุ่มลึก และก็ระมัดระวัง ไม่ต้องเดินยิ้มให้ทุกคนไปทั่ว ยิ้มให้กับคนที่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาพิเศษ แล้วคุณจะไม่ใช่แค่ดูเป็นคนสำคัญ แต่จะดูน่าค้นหามีเสน่ห์และก็ดึงดูด ข้อ 2 อย่าคุยกับใครนานเกินไปเหมือนกับว่าคุณไม่มีอะไรทำ คนสำคัญย่อมมีเรื่องสำคัญต้องทำ และเวลาของเขาย่อมมีค่า ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเวลาของเรามีค่า จงคุยแค่พอเหมาะก็พอ แล้วก็ขอตัวไปทำอย่างอื่น ข้อ 3 พูดคุยเรื่องสำคัญ อย่าคุยเรื่องไร้สาระนะคะ คนสำคัญเมื่อเวลาคุยอะค่ะ เขาจะคุยแต่เรื่องสำคัญ พูดเรื่องที่มีสาระ ฟังเรื่องที่น่าสนใจ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นมุมมอง แล้วก็ถกเถียงกันในเรื่องที่สำคัญ เพราะเวลาของเขามีค่ามาก ข้อ 4 อย่าเปิดเผยตัวเองหรือว่าคุยเรื่องส่วนตัวมาก คนสำคัญเขาจะวางตัวให้ดูดีและก็เหมาะสมนะคะ เขาจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวไปบอกใครง่ายๆ เพราะเขาจะต้องรักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็วางตัวให้ทุกคนให้เกียรติ ข้อ 5 ในการสนทนาก็ให้เป็นฝ่ายบอกลาก่อนค่ะ คนสำคัญเขาจะไม่ยืนคุยกับใครจนอีกฝ่ายขอตัว เขาจะต้องเป็นฝ่ายขอตัวก่อน ต้องทำให้คนอื่นรู้สึกอยากจะคุยกับคุณอีก ไม่ใช่คุยกันจนเบื่อ เมื่อเป็นฝ่ายจบบทสนทนา และก็เป็นฝ่ายบอกลาอย่างสุภาพ ความรู้สึกที่ทิ้งไว้ก็คือ ความเป็นคนสำคัญ และต่อมาก็คือกฎ 3 ข้อของการถาม ชม และถ่อมตัว ถ้าอยากให้ใครบางคนรู้สึกประทับใจ จงจำกฎ 3 ข้อนี้ไว้ นั่นก็คือการถาม ชม และก็ถ่อมตัว คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะคะ คิดว่าการคุยโม้โอ้อวดเรื่องตัวเองจะทำให้ทุกคนชอบเรา แต่ความจริงแล้วมันตรงกันข้าม นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นไม่ชอบเราต่างหากค่ะ ทุกครั้งที่คุยกับคนที่เพิ่งเจอหรือว่าอยากทำความรู้จักกัน ให้จำกฎ 3 ข้อนี้ไว้ ข้อที่ 1 ก็คือการถาม ถ้าอยากให้ผู้อื่นรู้สึกดี จะต้องถามเรื่องของเขา มากกว่าพูดเรื่องตัวเอง การถามคือการแสดงความสนใจ ก็จะทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกสำคัญ และก็รู้สึกขอบคุณอย่างไม่มีเหตุผลถามเรื่องของเขาด้วยท่าทีที่สนอกสนใจนะคะ ก็อาจจะถามเรื่องทั่วๆไปนะคะ ไม่ต้องถึงกับลงลึกแบบละลาบละลวงเรื่องส่วนตัว จนเขารู้สึกอึดอัด แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คุณชอบอย่างเพศตรงข้ามอะค่ะ การคุยเรื่องตัวเองไม่ได้ทำให้เขาชอบเท่ากับการที่คุณให้ความสนใจในตัวเขา ข้อ 2 คือการชม คำชมถือว่าเป็นอาวุธที่ดีที่สุดในการสร้างความประทับใจอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครเรื่องอะไร ก็ให้พูดในแง่ดีเกี่ยวกับตัวเขา ชมเขา ยกย่องเขา การชมทำได้ไม่ยากนะคะ แต่ชมอย่างจริงใจนี่สิ ยาก ถ้าจะชมก็ไม่ใช่ชมแค่ครั้งแรกที่รู้จักกัน ทุกครั้งที่เจอกันก็ชมได้อีกเรื่อยๆ อะไรก็ได้ค่ะ ถ้าคุณชมแล้วเขายิ้มให้ก็ทำให้คะแนนเพิ่มขึ้นด้วยข้อ 3 คือการถ่อมตัวนะคะ ไม่ทำตัวเหนือกว่าคนอื่น ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครก็ตาม แต่แค่อย่าแสดงออกเหมือนคิดว่าเหนือกว่าเขา ถ้าคุณอยู่กับคนที่เหนือกว่านะคะ เขาอาจจะชมคุณหรือว่าเป็นฝ่ายพูดเองว่า คุณดีกว่าเขาแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้ ก็ให้ถ่อมตัวเขาไว้ ถ้าเผลอโอ้อวดตัวเองเมื่อไหร่ เขาจะไม่ชอบคุณ แต่ถ้าอยู่กับคนที่ด้อยกว่า สิ่งที่อย่าไปแตะเลยก็คือเรื่องที่เขาด้อยกว่าคุณ อย่าพูดเรื่องที่คุณดีกว่าเหนือกว่าเขา ให้เน้นไปพูดเรื่องที่เขาดีกว่าคุณ เหนือกว่าคุณยังไง เพราะคนพวกนี้เขามีปมด้อยนะคะ เขาอาจจะเคยโดนดูถูกมาก่อน จงฟังให้มากกว่าพูด อย่างพวกไอดอลก็จะฟังมากกว่าพูด เพราะคนพวกนี้ฉลาด เขารู้ว่าอะไรที่ทำแล้วคนจะชอบแล้วก็ไม่ชอบ การพูดมากคนจะไม่ชอบนะคะ แต่การฟังมากคนจะชอบ เขาก็เลยฟังมากกว่าพูดเรื่องแบบนี้ต้องใช้ความอดทน เพราะว่าปกติคนเราชอบพูดมากกว่าฟังอยู่แล้ว จริงไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกตรงนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็คือฝึกความอดทนอดกลั้นที่อยากพูดนั่นเอง การให้อีกฝ่ายเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนามันดีมาก เพราะคุณจะรู้ว่าเขาอยากคุยเรื่องอะไร สนใจเรื่องอะไร ไม่ใช่ไปคุยเรื่องที่เขาไม่สนใจ แล้วก็ทำให้เขาเบื่อ การเป็นคู่สนทนาที่ดีจะต้องรู้จักตอบโต้บ้าง ฝึกตอบโต้ในเชิงรับฟังอย่างเช่น พูดว่า อ๋อ ครับค่ะอ๋อใช่ค่ะถูกค่ะหรือว่าแค่พยักหน้าก็ได้เพื่อแสดงการว่าคือเรารับฟังนะหรือว่าเราเข้าใจก็ได้คนที่อยากสำเร็จจะต้องรู้จักสร้างเพื่อนไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายหรือว่าอะไรขั้นนั้นแต่อย่างน้อยเราจะต้องมีเพื่อนหรือว่ามีมิตรสหายที่คบหาสมาคมกันบ้างเพื่อจะไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันช่วยเหลือ support กันสร้างเครือข่าย connection และก็สร้างโอกาสให้ตัวเองหรือว่าเพื่อหาผลประโยชน์อะไรก็ตามที่เราคาดหวังเราจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเริ่มจากการฝึกสร้างเพื่อนทำให้คนที่เจออยากจะเป็นมิตรถ้าคุยกับใครครั้งแรกแล้วเขาไม่ชอบเขาคงไม่เป็นเพื่อนกับคุณหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาคุยกับคุณครั้งแรกแล้วเขาชอบโอกาสที่จะได้เป็นเพื่อนกันก็มีเยอะมากดังนั้นการสนทนากับคนที่รู้จักกันครั้งแรกแล้วทำให้เขาชอบคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเคล็ดลับไม่ยากเลยนะคะข้อแรกก็คือการสนทนาที่ราบรื่นจะต้องเริ่มจากการคุยที่ถูกคอกันก็ให้คุยเรื่องทั่วไปดีกว่าอย่างเรื่องงานอดิเรกเรื่องเศรษฐกิจเทคโนโลยีปาร์ตี้แบบไม่ซีเรียสอะค่ะจุดอ่อนของคนเราก็คือเราชอบคนที่เห็นด้วยกับเราเป็นพวกเดียวกันกับเราเราไม่ชอบคนที่ขัดแย้งกับเราตั้งแต่แรกฉะนั้นจงเอาจุดอ่อนนี้มาใช้ในการเอาชนะใจคนมาใช้เพื่อสร้างเพื่อนให้มากมายเท่าที่เราต้องการจงจำชื่อรวมถึงรายละเอียดต่างๆของคนสำคัญให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่านี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้างความประทับใจต่อมาคือการทักทายและก็การบอกลานะคะการทักทายและการบอกลาดูเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญคนส่วนใหญ่ก็เลยมักจะมองข้ามและก็เน้นการสร้างความประทับใจในช่วงที่สนทนากันมากกว่าแต่มืออาชีพไม่ได้คิดแบบนั้นการทักทายและก็การบอกลาถือว่าเป็นโอกาสสำคัญมากในการสร้างความประทับใจให้อีกฝ่ายพวกเขาไม่มองข้ามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้นะคะคุณอาจจะใช้เวลาแค่1นาทีที่ทำให้บางคนรู้สึกเป็นคนสำคัญอย่างเช่นแค่ยิ้มแล้วก็ทักทายเขาถามสักหนึ่งคำถามนะคะอย่างเช่นคุณเป็นยังไงบ้างหรือว่าคุณกำลังจะไปไหนถามแค่นี้ก็พอแล้วค่ะและที่ขาดไม่ได้ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครนานหรือเปล่าก็ต้องทิ้งความรู้สึกสำคัญไว้ให้เขาตอนบอกลาอย่าหยุดยืนคุยกับใครแล้วจู่ๆก็เดินจากไปเฉยๆนะเพราะว่าการทำแบบนั้นมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้สำคัญต่อมา part ที่2คือจิตวิทยา 1% ในการสร้างโอกาสและก็ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานจงหาโอกาสในการแสดงความเป็นผู้นำสมัยนี้ถ้าเกิดว่าคิดอยากจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็จะต้องคิดอย่างเดียวก็คือการเป็นผู้นำต้องทำยังไงก็ได้ให้องค์กรเห็นความเป็นผู้นำในตัวคุณไม่ใช่แค่เห็นความสามารถของคุณนะคะแต่เขาจะต้องเห็นความสามารถในการเป็นผู้นำเพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณโดดเด่นมีค่าและก็มีโอกาสก้าวหน้ามากกว่าคนอื่นอย่ามัวแต่รอโอกาสแต่จะต้องสร้างโอกาสด้วยตัวเองในที่ประชุมก็แสดงความเป็นผู้นำออกมาได้ด้วยการเสนอไอเดียที่น่าสนใจ เวลาที่มีงานที่ท้าทายนะคะ ก็เสนอตัวทำงานนั้น หรือเวลาทำงานเป็นทีมก็มีส่วนร่วมในการทำงาน ก็ช่วยแก้ปัญหาและก็มีส่วนร่วมกับความสำเร็จในงานนั้นให้ได้มากที่สุดคนเราจะไม่สามารถก้าวหน้าได้ถ้ามัวแต่เป็นผู้ตาม และคนที่จะเป็นผู้นำได้ก็ต้องกล้าทำตัวให้โดดเด่น มีศักยภาพ และก็เป็นที่จับตามอง ทำให้องค์กรมองเห็นนะคะ ทั้งความสามารถส่วนตัว และก็ความสามารถในการเป็นผู้นำในทุกโอกาส ไม่จำเป็นต้องเป็นโอกาสที่องค์กรหยิบยื่นให้ เพราะคุณสร้างโอกาสนั้นด้วยตัวเอง โดยการกล้านำเสนอตัวเอง ต้องเชื่อว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ และกล้าที่จะแสดงความเป็นผู้นำนั้นออกมาไม่ต้องสนใจนะคะว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงจะล้มเหลวหรือเปล่า เพราะว่าในการเป็นผู้นำยังไงก็เหนือกว่าการเป็นผู้ตามอย่างแน่นอน อย่าล้มเหลวเพราะว่าเป็นผู้ตาม แต่จงล้มเหลวเพราะว่าอยากเป็นผู้นำ แล้ววันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จเองค่ะ และความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือ คนที่ได้รับโอกาสและก้าวหน้าในองค์กรมากกว่าคนอื่น คือคนที่เจ้านายรัก เจ้านายชอบและเอ็นดูไม่มีทางก้าวหน้าได้ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เจ้านายมองข้าม ไม่ชื่นชมเป็นการส่วนตัวหรือว่าเป็นศัตรูกับเจ้านาย การประจบสอพลอเจ้านายไม่ใช่ไอเดียที่ดีนักนะคะ แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง เพราะว่าถ้าอยู่เฉยๆเจ้านายคงไม่มาชอบ ไม่มารักหรือว่ามาเอ็นดู บางคนเป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีฝีมือทำงานดี แต่ก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสในหน้าที่การงาน เหมือนกับว่ายังถูกเจ้านายมองข้าม แล้วก็ไปเข้าข้างคนที่ไม่เก่งเท่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะในบางองค์กรมีเจ้านายที่ลำเอียงและให้โอกาสเพราะว่าความชอบความพอใจส่วนตัว และถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ยึดติดกับอีโก้ของเราว่าฉันจะพิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถเท่านั้น ฉันจะไม่สนใจว่าเจ้านายจะรักจะชอบหรือว่าจะเอ็นดู ฉันจะไม่มีวันทำตัวเหมือนกับพวกประจบสอพลอเจ้านายเป็นอันขาดถ้าคุณคิดแบบนั้นก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะอยู่ที่เดิม และก็อาจจะอยู่ไปอีกนานก็ได้ เพราะถ้าคุณไม่พยายามที่จะเอาชนะใจเจ้านาย โอกาสก็ยากที่จะเจริญก้าวหน้านะคะ แต่ก็มีวิธีที่ต่างจากการประจบสอพลอก็คือ แสดงออกให้เห็นชัดเจน หรือพูดง่ายๆก็คือการสนับสนุนเจ้านาย อย่างเช่นการสนับสนุนความคิดเห็น เป้าหมาย วิสัยทัศน์ หรือว่าการตัดสินใจของเจ้านาย แสดงออกว่าเห็นด้วยกับความคิดของเจ้านาย แล้วเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นลูกน้องที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็มีความคิดเห็นเหมือนกับเขา ซึ่งมันดีมากเลยนะคะ ที่จะทำงานร่วมกัน ถ้าเขา support และก็ให้โอกาส ก็จะได้เลื่อนตำแหน่งมากขึ้น อย่าลืมนะคะว่าสัญชาตญาณของมนุษย์ย่อมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทุกคนจะพอใจ จะรู้สึกดี และก็ชอบคนที่เห็นด้วย แม้แต่คนที่เป็นผู้นำ ก็ไม่อาจต่อต้านความรู้สึกนี้ได้ จงเรียนรู้จากคนที่อยู่ในตำแหน่งที่คุณอยากจะขึ้นไป คนที่ก้าวหน้ายากก็จะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน 1 คือคนที่ทำงานแบบตัวใครตัวมันไม่ชอบยุ่งกับใคร ข้อ 2 คือคนที่ไม่ชอบเรียนรู้หรือว่าขี้เกียจเรียนรู้ ข้อ 3 คือคนที่มีทิฐิไม่ยอมขอคำแนะนำหรือว่าขอความช่วยเหลือและก็เรียนรู้จากคนอื่น คนทั้ง 3 ประเภทนี้จะไม่ก้าวหน้านะคะ เพราะว่าต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง จึงไม่มีทางเก่งขึ้น ถ้าทำงานแบบตัวคนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่เรียนรู้จากใคร ก็จะย่ำอยู่กับที่หรือว่าก้าวหน้าได้ช้ามาก เพราะพัฒนาตัวเองช้านั่นเองถ้าอยากจะประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า ก็ต้องทำตรงกันข้ามกับคน3ประเภทดังกล่าว ก็คือจะต้องเป็นคนที่รู้จักทำงานร่วมกับคนอื่น ขยันเรียนรู้แล้วก็พยายามเรียนรู้จากคนอื่น แล้วเราก็จะมีตัวช่วยที่ดีมากๆ ที่จะทำให้เก่งขึ้น และก็ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ทางลัดที่ดีที่สุดก็คือพยายามเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า มีประสบการณ์มากกว่า ไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะสอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้เสือทุกตัวยอมสอนให้เราล่าเหยื่อได้ ก็จงทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเสือผู้ยิ่งใหญ่ และถ้าเขาสอนให้คุณเป็นเสือได้ เขาก็จะยิ่งใหญ่กว่านั้น มีวิธีแยบยลในการสร้างแรงจูงใจให้คนเก่งอยากสอนก็คือ การชมเขาให้มากที่สุด ยิ่งคุณทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งอยากสอนคุณมากเท่านั้น จงทำตัวเองให้เล็กๆนะคะ แล้วก็ถ่อมตัวเข้าไว้ มันขึ้นอยู่ที่ความสามารถที่จะทำให้คนเก่งสักคนยอมสอนได้มากแค่ไหนเท่านั้น เราจึงต้องหาโอกาสในการเรียนรู้จากพวกเขาให้มากที่สุด เพราะนี่แหละค่ะคือทางลัดที่ช่วยให้เสียเวลาน้อยลงกับการที่จะพัฒนาตัวเอง ต่อมาคือการทำงานที่อยู่ในมือให้ดีที่สุดก่อน น้ำที่เต็มหม้อย่อมเริ่มจากน้ำทีละหยด ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องเริ่มจากความสำเร็จเล็กๆ ถ้าอยากเก่งในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องเก่งในสิ่งเล็กๆก่อน ถ้าอยากจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องเริ่มจากสร้างผลงานเล็กๆก่อน ถ้าอยากจะให้องค์กรมองเห็นว่ามีความสามารถที่จะทำงานยากได้ดี ก็ต้องเริ่มจากทำให้องค์กรมองเห็นว่ามีความสามารถที่จะทำงานเล็กได้ดี ความทะเยอทะยานเป็นสิ่งที่ดี มันจะทำให้ก้าวหน้าได้เร็วกว่า และก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น แต่อย่าให้ความทะเยอทะยานทำให้คุณไขว้เขวจากการทำงานที่อยู่ในมือให้ดีที่สุด และก็อยู่ในจุดตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะสุดท้ายจะเหลือแต่ความทะเยอทะยาน และก็ไปไม่ถึงจุดที่ฝันไว้ ไม่ว่าเป้าหมายจะสูงแค่ไหน อย่าลืมตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วก็ไปโฟกัสกับมัน ทำมันให้ดีที่สุด เหมือนกับการเดินไปทีละก้าว ถ้าก้าวนี้เดินล้มก็มีอีกก้าวต่อไป ต้องเอาก้าวนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีให้ได้ และก็คิดอย่างนี้ทุกๆก้าว คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ไม่เคยสนเป้าหมายใหญ่เท่ากับเป้าหมายเล็ก พวกเขาตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วก็เลิกหมกมุ่นกับมัน แต่พยายามหมกมุ่นกับเป้าหมายเล็ก หรือแต่ละก้าวที่จะเดินไปถึงจุดนั้นมากกว่า มันเป็นจิตวิทยาที่ต้องใช้หลอกล่อตัวเอง ดึงตัวเองออกจากความหมกมุ่นกับอนาคต แล้วก็มาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ เพราะถ้าหมกมุ่นอยู่กับอนาคตมากเกินไป ก็แทบจะไม่ได้ลงมือทำอะไรนะคะ หรือแทบทำอะไรไม่เสร็จสักอย่าง ต่อมาก็คืออย่าก้าวก่ายงานของคนอื่น ค่อยๆพิสูจน์ตัวเองว่าคุณทำได้ดีกว่า การทำงานเกินหน้าที่ก็คือการก้าวก่ายงานของคนอื่น ถ้าอยากจะพิสูจน์ว่าเก่ง จงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ไม่ต้องไปยุ่งกับงานของใคร ถ้าเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือนะคะ จำไว้ว่าคนเก่งคือคนที่ทำงานของตัวเองได้ดี จนมีคนอื่นมาขอให้ช่วยทำงานของเขา ถ้าอยากจะให้เจ้านายเห็นว่ามีความสามารถพอที่จะทำงานมากกว่านี้ หรือว่าทำงานของคนอื่นได้ ก็ให้เริ่มด้วยการพิสูจน์ผลงานของตัวเองนะคะทำงานของตัวเองให้ดีที่สุด แสดงความสามารถไปเรื่อยๆ และเมื่อมีโอกาสได้แนะนำได้มีโอกาสได้สอนหรือว่าได้ช่วยเหลือคนอื่น ทุกคนก็จะมองเห็นเองแล้วค่ะว่า คุณมีความสามารถ จงโชว์ให้คนอื่นเห็นดีกว่าพูดให้ฟัง คนเก่งพูดเยอะมีน้อยมากนะคะ คนไม่เก่งจะพูดมากก็มีเยอะ ใครที่เก่งมีฝีมือมีความสามารถและก็ประสบความสำเร็จ คนพวกนี้จะชอบทำและก็ไม่ค่อยมีเวลาพูด ยิ่งพูดถึงสิ่งที่จะทำไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าจะพูดพวกเขาก็จะพูดถึงสิ่งที่ทำอยู่ หรือว่าทำสำเร็จแล้วเท่านั้น การพูดแบบนี้พูดไปก็ไม่เสียหาย มีคนอยากฟัง เพราะว่าไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อไม่ใช่แค่คำพูดนะคะ แต่มีการลงมือทำจริง ๆ คนที่อวดความสามารถก็คือการโชว์ให้เห็นเลยค่ะ จะไม่เสียเวลาไปพูดมาก คนที่มีแววจะก้าวหน้าในที่ทำงานก็คือ คนที่ทำมากกว่าพูด ลองสังเกตดูได้นะคะ คนที่ทุ่มเทกับการทำงานจริง ๆ ก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่กับการทำมากกว่า แสดงให้เห็นดีกว่าพูดให้ฟัง ถ้าคิดว่ามีไอเดีย มีฝีมือ มีความสามารถ หรือว่ามีดีอะไร ก็แสดงออกมาเลยนะคะ ในยุคนี้คนที่นั่งรอโอกาสมักจะไม่ค่อยก้าวหน้า มีแต่คนที่สร้างโอกาสให้ตัวเองที่ก้าวหน้า พูดง่ายๆ ก็คือ ใครที่ทำมากกว่าและก็ทำเร็วกว่า คนนั้นได้เปรียบนั่นเอง